สวัสดีครับพี่น้องชาวโคราชทุกคนครับ สวัสดีพี่น้องร่วมอุดมการณ์ประชาธิปไตยทุกคนครับ และพี่น้องต่างอุดมการณ์ ขนมหวานราดกะทิ ที่อาจจะเมนชั่นพวกเราว่ามาออกทำกิจกรรมอะไรตรงนี้ ไม่ใช่พวกคุณหรือที่ทำให้รัฐบาลชั่วๆนั่งอยู่บนรัฐสภา ออกกฎหมายข่มขีประชาชนอย่างนู้นอย่างนี้ และออกมาเป็นกฎหมาย มันไม่ใช่กฎหมายครับพี่น้องครับ มันคือกฎมึง และที่ขาดไม่ได้ครับมองไปรอบๆเห็นมองหลายทีแล้ว สวัสดีพี่ๆเจ้าหน้าที่ทุกคนครับที่มาอำนวยความสะดวกให้พวกเราครับผมสวัสดีครับ พี่น้องครับ ทำไมเยาวชนคนรุ่นใหม่ถึงต้องยุ่งเกี่ยวกับการเมืองครับ ครับผม เพราะการเมืองมันมายุ่งเกี่ยวกับพวกเราใช่หรือไม่ครับ พวกคุณเดินออกจากบ้านไปเจอถนนฟุตบาทที่แตกหัก มันก็คือเรื่องการเมือง คุณไปกินข้าวที่แพงๆแต่ละร้านไม่เหมือนกัน มันก็คือเรื่องการเมือง เราไม่ได้ต้องการยุ่งเกี่ยวกับการเมืองเราต้องการเรียนให้จบมีงานทำหาเงินเลี้ยงตัวเองและครอบครัวใช่ไหม แล้วยังไงครับ แล้ว6 ปีที่ผ่านมามันแสดงให้เราเห็นเรื่องอะไร เรื่องการคดโกงที่พวกเขาทำแล้วปัดว่าเขาไม่ได้ทำ องค์กรอิสระเอ่ย อะไรเอ่ย มันไม่ยุติธรรมสำหรับเราใช่หรือไม่ กล่าวต่อคือเรื่องสิทธิมนุษยชนหรือการแสดงออกความเห็นทางการเมือง ไหนขอเสียงน้องๆมัธยมหน่อยครับผม ผมคิดว่าน่าจะมีคนที่ผ่านประสบการณ์อย่างผม ไหนใครโดนยึดถุงเท้าข้อสั้นบ้างครับ ไหนใครโดนตัดผมกล้อนผมบ้างครับ ไหนใครเอากางเกงมาเปลี่ยนในกระเป๋าเพื่อโดนยึดกางเกงขาสั้นบ้างครับ นี่แหละนะ คนรุ่นเก่าที่ไม่ปรับตัวตามสมัยนิยม สิทธิบนร่างกายที่เราจะได้ออกแบบตัวเรา ทำไมเราไม่มีสิทธิครับ ในเมื่อเราไม่มีสิทธิในการออกแบบบนร่างกายเราเราจะไปออกแบบระบบในสังคมได้ยังไงครับ มันมองกันตรงนี้ครับผมมันมองกันตรงนี้ อีกเรื่องหนึ่งที่ผมอยากจะพูดนะครับผม เยาวชนกับสิทธิที่จะแสดงความเห็นทางการเมือง เยาวชนคืออะไรครับ เยาวชนคือคนรุ่นใหม่เยาวชนคือคนที่จะทำให้อนาคต ทำให้ประเทศมีอนาคต เรื่องของการเมืองคืออะไรครับ มันเป็นเรื่องของทุกคนครับ แล้วอะไรมาเป็นตัวกำหนดว่าทุกคนสามารถเกี่ยวกับการยุ่งเกี่ยวกับการเมืองได้ครับ มันไม่มีใช่หรือไม่ อายุ 18 ปีได้เลือกตั้ง อายุเท่าไหร่กันถึงจะแสดงออกทางความเห็นทางการเมืองได้ครับ สิทธิในการเลือกตั้งนั้นคุณต้องอายุ 18 แต่สิทธิในการแสดงความเห็นทางการเมืองมันมีตั้งแต่เกิดจนตายครับพี่น้องครับ เมื่อไม่นานมานี้ มีใครบางคนบอกว่านักเรียนนิสิตนักศึกษาควรกลับไปอ่านหนังสือตั้งใจเรียนเรียนให้จบแล้วค่อยยุ่งเกี่ยวกับการเมือง เขาคือใครครับ เขาคือใครครับ พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา เป็นชื่อที่ผมได้ยิน เป็นชื่อที่ผมได้ยินบ่อยมากที่สุดในรอบหลายปีที่ผ่านมา แต่ทำไมบ้านเมืองเศรษฐกิจถึงไม่ฟื้นฟูสักทีครับพี่น้องครับ มาบอกให้เด็กนักเรียนนิสิตนักศึกษากลับไปตั้งใจเรียน มาบอกว่าพวกเราไร้สติปัญญาไม่ควรได้รับสิทธิในการแสดงความคิดเห็นทางการเมือง ผมว่ามันไม่ใช่ครับพี่น้องครับ ผมว่ามันไม่ใช่โดยเด็ดขาดครับ ดังนั้น ได้โปรดหยุดการคุกคาม ความคิดเห็นของเด็กนักเรียนนิสิตนักศึกษา ถ้าเด็กนักเรียนอย่างเรา ไม่มีสิทธิ์ในการแสดงความคิดเห็นทางการเมืองงั้นผู้ใหญ่โง่ๆอย่างพวกคุณก็ไม่มีสิทธิ์ได้เป็นรัฐบาลครับพี่น้องครับ วันนี้ผมภูมิใจมากๆครับที่เห็นพี่น้องชาวโคราชได้ออกมาอย่างนี้ เราไม่ได้เห็นบรรยากาศแบบนี้มานานมากครับ ผม ประทับใจมากครับผม สุดท้ายนี้ครับผมอยากที่เราออกมานี้ผมเชื่อว่าหลายๆคนอยากออกมาเพื่อ มีส่วนร่วมในการกำหนดอนาคตของพวกเราใช่ไหมครับ ไม่ใช่ให้ไดโนเสาร์เต่าล้านปีหรือยุทธศาสตร์ชาติ20 ปีมากำหนดอนาคตของพวกเราใช่ไหมครับ การเรียนก็ต้องสนใจครับผมประชาธิปไตยก็สำคัญ หนังสือก็ต้องอ่านรัฐบาลก็ต้องด่า ตานี่จับหนังสืออยู่หูฟังคำอภิปรายครับพี่น้องครับ สุดท้ายนี้ผมมีบทกลอนบทหนึ่งที่ผมพูดเมื่อวานนะครับผมอยากพูดให้พี่น้องชาวโคราชได้ฟังกันใครพูดได้พูดตามได้เลยนะครับ ไม่มีอำนาจใด ในโลกล่า ผู้ปกครองต่างมาแล้วสาบสูญ ไม่มีใคร ล้ำเลิศหน้าเทิดทูน ขอบคุณครับ ประชาชนสมบูรณ์นิรันดร์ไป เมื่อยืนหยัดต่อสู้ผู้กดขี่ ประชาชนต่างมีชีวิตใหม่ เมื่อท้องฟ้าสีทองพองอำไพ ประชาชนย่อมเป็นใหญ่ในแผ่นดินขอบคุณครับพี่น้องครับ